กินน้ำขี้นกเขาแล้ว ได้อึกดึงเลยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ข่าอยู่ป่ะ
บ่บ่ค่า
ไหลเขาเลย
เอาโก้อยู่นี่มีฮอตไซมัน
อันนั้นก็
น้ำ
ไปกินน้ำ
เขา
น้ำ
เม็ดขั้วนกเขาใส่อยู่นี่
แม่นน่ะ
อ่ะ
ทั้งใส่ทั้งยังอันนี้
พอหมูป่านะพี่น้อง กราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสกูสกคนในยามเช้าๆพี่น้อง แต่มีเช้าไปเลยแล้วละสายได้แล้วละมื้อนี้เปิดกองซาได้จังหน่อย นะเฮาออกมาหาอยู่หากินกันแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ได้พี่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮา กลับมือ มือหาทีมงานเฮาก่อนนะเดี๋ยวสิไปใหม่นะ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยก็เลยอาบน้ำนะ น้ำเริ่มแห้งมาได้แล้วพี่น้อง เริ่มจะคาดหวังแล้วได้น้ำกะ อยู่ภูกะ มีชาวบ้านเขาขึ้นมาหาอยู่หากินเดี๋ยวไปแวะถามเขาเบิ่งหมานอยู่บ่นะ
มีมองใด
มีนะ
แล้วเพียมาก็ จับเมียนนะนะ เขาว่ามี
นี่ชาวบ้านขึ้นมาหาอยู่หากินนะแต่ว่าขึ้นมาได้สามคืนแล้วล่ะ ยังไม่ได้ไปเลยก็เลยแวะลงมาพักอีโซนนี้ จากสองสามคืนจังกลับนะเขาเจ้าว่า แต่เฮาเสอาจจะอยู่บ่เฮิงครับบางทีก็ มื้อแลงบางทีก็มื้ออื่นเช้านะก็สิได้กลับคือกัน รถพ่อบ้านเพิ่นก็มาแหละพี่น้อง
ลงมายังถูกปล่อยไปอีก
ได้
นึกว่าบักฮอนพับนี่บ่คันอากาศนี่
อยู่ไส
เอาอยู่นี่เลย
เออ นอนพับนั่นแหละ
บ่แต่วันมีไก่ป่าคันน้ำตัว
มันมีไก่ป่า ต่อมันบ่เฮา อ่ะทีมงานไปใส่เพิ่น
จังหวะมาเฮาก็ฮอดเขาคือกันเหรอกำลังฮอดเลย
จักไปใช่ เขาก็เข้าไปต่อนกคออยู่ในหมาเอาบ่เห็นเขา
แต่เขาจะไปทางไหน
ได้บ่เสียงต่อเสียงวุ่นๆอยู่
มันวืดบ่ได้อีกแล้ว
คือว่าตึมต่ำตึมตับนี่เห็นนะ
บ่ได้ยิงบาทเดียวเท่านั้น ยิงนกเขาวางสิออกมาเมื่อกี้นี่
เออ
บุบบัมบุบบัมบ่แม่นข่อยคิดว่าเจ้า
ไผจะยิงทางพุน
ปล่อยบาทนึงอยู่ถึง
ได้ปะ
คือบ่เขา
เออเออ
เกียงสิใหญ่
ทีมงานน่าจะลงไปเฮ็ดกินอยู่พุ่นนะเดี๋ยว
มันก็แค่กันต่อ
น่าจะไปกินข้าวอยู่พุ่นแหละเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเห็นจากอันเลย ไป นางทาอยู่นี่ไม่ได้กินเลย
ก่อนเลยครับ
ทีมงานเขา ลงมาครับอยู่แต่โห้ยไปทำไม ให้อยู่ให้กินอยู่แต่พี่ นี่ กล้วยไม้ตอนทำมายามฝนงามนะ มันเริ่มเหี่ยวนะ แก่ น้ำใสนี่ใสขนาด เดินเข้าตัวป่า
อ้าว จะเฮาแล้วมื้อนี้เออเฮาเราเปลี่ยน
เออเอา
อ่า
กับพรานแอดเฮานะ
รู้จักนาทีเลย
กินบาทนะ
เปลี่ยนกับพรานแอดดอก
นี่ที่ว่าปิ้งให้ซับให้เรียบร้อยแล้วได้
โอ้โต
อืม
ยังทอปรุงเท่านะ
คักคักคักซะ
ถ้าเบิ่งว่าไฟสิมานอยู่
ยังมีน้ำไหลอยู่ได้ยามนี่ก็ได้ ทันแห้งคักได้ แม่งนี่ เออมันจมน้ำนี่เงี้ยได้แม่งนี่ มันอยู่หน้าน้ำ ดอกอันนี้นี่ เมื่อฝนแล้วก็ถือว่าเหี่ยวไปนะ ช่วงฝนตกแก มันยังได้ดูดน้ำกินเลย
ว่าทีมเฮานะบ่เป็นชั่วโมงนะทีมเฮา
มันเมดน้ำ
ว่าให้กินเป็นคนนะ เออแล้วก็กินมือธรรมดาแหละแต่ละคน
เป็นโขดหินทั้งหมดอันนี้เป็นชายโห้ยเป็นโห้ยฮะแต่ว่าเป็น ขี้หินทั้งหมด มีแต่ขี้หินเลย โอ้โกยไม้ เป็นถ้ำเป็นอันนั้นทั้งหมดแถบนี่หลบฝนได้ นี่น่าจะเป็นต้นจันแดงนะ
หำก็หำทีมงานเขาเอง
เออบ่เป็นหยังนำผู้อื่นแล้วแล้ว
โอ้ได้ครับนาทีให้กินมื้อนี้
แม่น
แหม
พอเห็นแล้วเขาพักมาเรียบร้อยแล้วปิ้งเรียบร้อยแล้ว
จะลบว่า
มาและปรุงรส
คันมีมาแล้วได้ให้กินแล้วกูตังโกดเองเนี่ยคันมีเฮ็ดก็โย
อืม แนวมันละ
ห้ามทิ่มลงน้ำนี่เลย
ตั้งก็ตั้งเองบ่
โย่ตั้งก็ตั้งเองเลย
อ่ะโอเค
ไป
กินก็กินฟังเสียงน้ำไหลจะล็อกจะล็อกอยู่
น้ำตอนนะ
โอ้
เอาทานเลยนะ
คนเขานี่ประยศได้ตัดชงนะชงหาด คนจังไร
เอ็ดตัวนี้อีบาทนี่
หมูหมูไทยก็ปิ้นก้นใส่เบิ่งเงิงเบิ่งเงิงอยู่ดิ
อืม กินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง
ก่อน ก่อน ก่อนที่ทุกคนจะได้
มีลาบปลาเหาะมั้ย
เห็นวิดีโอที่พวกเรา
เออ
ไม่ธรรมดา
แล้วก็นี่แหละ
ไป
ต้องผ่านมันที่นั่น
มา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 
ที่มันก็จะไปกินข้าวตัวนึงนะ
เออกินข้าว
น้าบาทนี่กินข้าวทุกคน
เอา
มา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 พร้อมกัน
ป้ากับน้ำนะ
เขาแบบคือโอเคอยู่เนาะ
คนเนาะ
ดูอยู่กลางนะอยู่กลาง
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละบังไปไงกัน เนาะ นี่ล้างมือเลยก็กินข้าวก่อน
หมอกินข้าวแล้วจังล่างเป็นอะไร
โอ้โหโอ้โห
กินข้าวแล้วล้างมือบ่
มันจะได้ มันจะได้กินน้ำล้างมือแล้วขนาดนั้น
มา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  มามาพี่น้องมา
มาเด้อพี่น้องเบิด
กินข้าวแล้วกัน
มาได้บ่
ส่งสุแจ
อยู่แจ้ซ้ายแจ้ขวามากินข้าวกันเด้อบัดนี้
โอ้
อ๋อตัว มันก็ตัวใหญ่อะไรนี่
อ่ะไปซิ่วมันก็โตผลึกแค่ไปเสีย
ตัวใหม่ผม เอา
เนาะ
หืม อ๋อ
แซ่บไปเลย
อืม
เป็นน้ำผูหักนะ
โอ้ โอ้ยพอนะ
ผูหักแซ่บแซ่บ
อืม
ปรุงเยอะ บุกเดียวดอก เนี่ย ไปกุ้งก็ได้
อืม ไม่ใช่กับบังคับเนาะ ไม่ใช่บังคับปัจจุบัน
กินน้ำขี้นกเขาแล้ว ได้อึกดึงเลยเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ข่าอยู่ป่ะ
บ่บ่ค่ะ
ไหลเขาเลย
เอาโก้อยู่นี่มีหดใส่มัน
อันนั้นก็
น้ำ
ไปกินน้ำ
เอา
น้ำ
เม็ดขวดนกเขาใส่อยู่นี่
แม่นน่ะ
อ่ะ
ทั้งใส่ทั้งยังอันนี้
เฮาบ่มีหยังกินเราไปไปไล่เอานี่ว่า
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ ทีมงานโซนหนึ่งก็สิได้กลับนะโซนเฮากับ
เอา ช่วงอัน ช่วงเฮาไปต่อไก่ฤดูหัน
เคยผู้ไทยชีวิตพักกันอยู่ต่ออีก
พวกนั้นเอาขึ้นไปใส่เบ็ดเอาน่ะ
โซน กลับ
ปลาดุกสามสิบตัวมีสำแคนสำแคนนี่
สี่คนยังสองคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮายังบ่กลับนะ
เขาใส่เบ็ดเอาไอ้
อันนี้คือนกได้เช้านี่
ไปติดซะไฟแดง
ยังไม่ได้เฮ็ดกินเฮ็ดโคปลาไว้พี่น้อง
ไปติดไปหาไฟแดง ไฟแดง
อ่ะตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็กลับไปเมื่อแล้วล่ะพี่น้องหรือเฮากับเคยผู้ไทยสองคน
เมื่อปะอะไร
<laughs> เขาเบื่อปะเลย เพราะเฮาจังอยู่หากินอีกจังมื้อนึงก่อนจังมื้อนะเพราะว่า เฮาลงไปกว่าจะได้ขึ้นมากะมันก็หึงนะเพราะว่าเฮามีเวอยู่ลงไปต่อรอบนี้นะแต่ละคนก็มีเวเฮ็ด ค่างานได้ก็เลย อาจจะไม่ได้ขึ้นมาไวก็เลยอยู่ให้มันคุ้มไปเลยนะ ตอนนี้ก็เฮ็ดโคนกไว้ เฮ็ดโคนกแล้วแล้วเขาก็จะได้ย้ายไปบ่อนไม้พี่น้องเอ้ย ชื่อคือครบมาแล้วแล้วนี่ ปิ้งนกก็ สุกแล้วได้บัดนี้ เอามาฮอดที่พักใหม่แล้วทุกคนนะ เราจะพักอยู่จุดนี้เพราะว่าจุดนี้ก็ เคยลงมาพักอยู่แต่ว่าอยู่หลุมพุ้น แต่มื้อนี้เราพักอยู่โซนเทิงนี่น้ำใช้มีสะดวกอยู่ ก็เลยพากันพักอยู่นี่นะ หาพักผ่อนจังเล็กจังน้อยพุ่นละจังพากันไปหา ลัดยามแลงน้องเอ้ยติดตามเบิ่งในตอนแรกพุ่นละกำลังนอนอยู่ได้ยินเสียงนกเขาขันนะ เดี๋ยวลองต่อเบิ่งพี่น้อง มันสิมาบ่นะ บัดนี้เราก็สิได้ไปหาเลาะหาอยู่หากินอีกในยามแลงพี่น้องเอ้ย เคยไทยดังไฟแล้ว หาดังไฟปลาไว้พี่น้อง ต้มน้ำปลาไว้แล้วก็สิไปหาอยู่หากิน บางทีก็อาจจะ กินข้าวก่อน คือ รอบนี้นี่ อยู่อยู่อีกคืนหนึ่งแต่สองคน แต่ว่ามื้อแลงนี้ มีแนว หาอยู่มื้อแลง ได้ยินเสียงเขตมะนาวฮ้องใกล้ๆนี่แหละ กลางเว้นมันยังฮ้องแต่ว่ากลางคืนมันต้องหลาย นี่หมูดุดนะจะมันดุดกินโหยัง มันดุดขึ้นมาแล้วมันก็มีกิน ไม่ไหม้อยู่ดินยังชุ่มอยู่
รถที่เจ้าบ่
ได้เวลาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พากันออกหาเลาะแถวนี้แหละแถวใกล้ๆ เขตนี้นะ ไปสองคนนี่กับเคยไทยอยู่สองคนก็มันต้องไปสองคนก็ได้ เจอไก่ป่านะไก่ป่ามันมันมาเชื่อไก่ต้อเฮานี่แหละแต่ว่าไก่เฮามันมีค่อยหันที่เกิดไก่เฮาหันน่าจะเฮาไปเชื่อแล้ว
เฮาเฮาอยู่แซวๆนี่นะก็
ไป เฮายิงกันแล้วมันมีเฮามื้อมื้อเช้าจังไปต่อ มื้อเช้าจะลงไปต่อ
โอ้ ไก่ผูบักใหญ่เด้
หอยหมูขึ้น มันลงมาเมฆน้ำ ขึ้นไปนี่ทางมันขึ้น มาเนี่ยเขาก็แยกกันไปกับเคยผู้ใดนะ เดี๋ยวไปลัดกันอยู่หลุม เดี๋ยวเราบังหมูมันดุดตามแก้มหมู ก่อนหมูดุดนะเรา ดุดกิน ดุดไปเถอะนะดุดใหม่ๆเลย ยังแม่นนกไปเลยนะ นกเจโตเหลืองงามเลยนก ตอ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  หอยหมูมันลงหากินไม่ไหม้เลยนะหอยมัน ดุดเลาะห้องไปเลยนะ หอยน้อยหอยใหญ่มีมัด หมูเป็นหมูเลย น้ำแห้งกัน โอ้นกยังวะ เดางับงับ โอ้ผักขี้ชมพี่น้อง กำลังปงเลย เก็บเอานะเก็บมือแกงเชื่อนกนะ
นกยังโอ้ โอ้ โอ้
แต่หอยหมูดุดทั้งหมดแต่ไม่ไหม้เลยนี่ มันชุมมันลงมาดุด
แกงเขียนหาวผักอะไร แกงเขียดจะยังเรื่อง
โอ้ตัวมันลงมาดุดนี่ ผักเวนกินกับแกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บเลย
แม่นบ่
อืม ดุดไม่ไหม้เลยฮะแถวนี้นะ ดุดไม่ไหม้เลยแถว เก็บผักที่ชมมือแกงชื่อนก งามกำลังงามเลย แกงชื่อเขตชื่อ ปลาชมโอ้คักขนาดละ เมยยางเลยพี่น้องเยอะเข้าเลยท่านกินข้าวง่าย ห้าโมงแล้วตอนนี้ จะได้พากันเลาะกลับมือหากินข้าวก็จังไปใหม่นะ เป็นหนอง เริ่มค้ำเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวหาฟัง บอนไก่สิขึ้นนอนเฮาเห็นขี้มันอยู่ แต่แต่ว่ามันนี้มันจักมันสินอนจุดเลยนะ เดี๋ยวหาฟังมาก่อน จังเลาะมือนะ นั่งเฝ้าไก่เจอก็เหาะนะพี่น้องนะ ก็เหาะมัน กำลังยาวโคน มันอยากมานอนเลย ฮอดบ่ได้ยิงมันช้ำพี่น้องไปแล้ว ไวขนาดมันไปก็เหาะ น้ำมันก็มีทัดว่ามันไป ลิบลิบลิบไปเลย พอหมูป่านะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปลัดมัน นำลงมาเจอมันอยู่นี่หมูพี่น้องเอ้ย มันดักเฮานะเฮาเห็นมัน มันหก เฮานำมันแล้วลงไป ลงไปฮุบบนที่เฮาไปลัดพู้นแหละ กลับคืนเลย เมื่อหากินข้าวก่อนจังว่ากันไหมนะ หมูเมื่อกี้นี่นะมันมากินมันกระแตนี่นะ อันนี้คอยขึ้นมาก็ได้ยิงนะหมูเมื่อกี้นี่นะ หมูสี่ตัว มันดุดกินมันกระแตได้นี่ โอ้เสียดาย พลาดแล้ว เลาะมือนะ แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เมยก็เมยวู้นำหมูเกิบได้ยิงก็ไม่ได้ยิง มันคืนนี้จะเจออีก
สองเทื่อสองที่
ดังไฟกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจังว่ากันใหม่นะ
หิวข้าวแล้วเมื่อย
อืม เยอะเขาแห้งพี่น้องเลย อ่าแต่ ขึ้นมาพากันเจอหมูครับคือผู้ไทยเพิ่นพากันลัดหา ก่ายปุด ถ้าพอดีเขานำลงมาอีกเจออีก เกือบได้ยิงเฉียดชิวอยู่นะเหมือนนี้นะ เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำจากว่ากันไม่อีก จะไปลัดหาอีก มันมีคักเพราะว่ามันล่มแห้งนะล่มแห้งนี่ โอกาสที่จะเจอมันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันได้กินเฮาก่อนแล้วมันจะดัก มันดักเฮาแล้ว โอกาสเฮาสิเฮาหามันนี่สิเงี้ย หมูซี่โตนะหมู มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเห็นเฮาก็โตมัน เอาว่ายิงเพราะมันยังอยู่ไกลมันงับเข้าไปอีกพอดีมัน หมูมันเตะแล้วนะ เฮ็ดกินอันเก่ามันนี่แกงนก
แล้ว จะยิงหมูหรอกทุกคนเอ้ย
แกงนกกะชื่อผักกีชมนี่แหละพี่น้องเอ้ยผักกีชมที่เราเก็บมานะ กำลังงามเลยผักกีชม แกงนกคอกับนกเขาเมื่อเช้านี่ กินตัวนี้ไปก่อนมานี่ มันแน่ได้มือ ไปขวางก็เห็นแล้วบอมนอนก็
อืม
มันเยื่องหาไม่เห็นมัน
อยู่แถวบอลเขาเฮ็ดหมูหั่นโอ้สามโตแตกออกเป็นตะควาย เกือบมันขี่ใส่หัว มัวแต่ดักซ่อมบึงหาหมูทางหลุมมันน่ะอยู่ทางเทิงหัวนี่โอ้ เพราะมันบริเจ้าบริมันบ่ได้
เชื่อเลยพี่น้อง
ลงไปหันหัน โอ้ยยันเจ้าพ่อบัดซีเลย
อืมน้ำลังกันลงไปแล้วเลย
อืม
ตามก้นกันลงแล้วนะ หมดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย น้ำลายพุ่นละ
และสุดครับ คิดว่าเอามา
สุกเรียบร้อย ปรุงละยังฮ้อนอยู่พี่น้อง
อืมไปเด้อ เอาแก้วมา
อืม ข้าวข้าว อ้าวบอลตังโทยก็ได้โอ้ย
บ่ได้กินซะเนาะ
<laughs> ไม่ได้กินใช่เนาะ ไหลอยู่ลุดๆเยอะ เอากระชามมานะมา
อันนี้แล้วนี่เอาดิ
อืมอืมได้ละ โอ้ย มามาพี่น้องกินข้าวแรงนำกันมานี่แกงนกคอกับนกเขาไดมือเว้นนี่แหละ หมู พอหมูกับบ่ได้
ผู้มูก็ได้แต่ได้แต่
อืม พอได้แต่
ได้แต่เบิ่ง
ได้แต่เบิ่งมันได้แต่งินงินแต่เสียงมันนำบ่ทัน
สัตว์ก็ไปโอ้
อืม อยู่สองคนมานี่ <coughs> กินข้าวกินปลาก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่น้องเอ้ย เช้าก็สิได้หาพักผ่อนจังเล็กจังน้อยจังพากันไป หาการอีกนะ พุ่นแหละรอบดึกๆพุ่นแหละจังไป สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ปิดไว้ซ้ำนี้แหละพบพอได้ไหมในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ก็มาขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ตลอดเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายพี่น้อง